หวายปัญญริสาเลิกแฟนหนุ่มเผยเหตุจบรัก 7 ปี ล่าสุดค่ะหวายได้ออกมาเผยถึงความสัมพันธ์กับฝ่ายชายในช่อง YouTube หวายของตัวเองกับ Q&A ตอบที่แรกเลิกกับแฟนแล้วเหรอ เคยคบกับจุดๆๆตอนอยู่กามิหวายชีวล็อกส์โดยในคลิปค่ะมีคำถามด้วยว่าโสดแล้วเหรอคะไม่เห็นลงรูปคู่เลยค่ะช่วงนี้ ด้านหวายก็ยอมรับแบบตรงๆว่าตอนนี้ก็โสดแล้วค่ะไม่ได้มีรูปคู่มานานแล้ว ที่จริงก็ไม่ได้มีอะไรต้องเล่ามาก เราโสดมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะบอกทุกคนมากกว่า เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องประกาศ ด้วยความที่เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ ทุกอย่างก็คล้ายๆเดิมอยู่ แค่ลดสถานะแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็โอเคแล้ว เหตุผลที่จริงแล้วมันเป็น feel ที่ว่าทั้งคู่อยากที่จะเติบโตกันมากกว่า ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมา 7 ปีแล้ว เราเติบโตมาด้วยกัน ตอนนี้เรารู้สึกว่าต่างคนมีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน ก็เลยอยากจะให้เวลาตรงนี้ให้กันและกัน ไปทำเป้าหมายและความฝันตัวเอง อนาคตเป็นยังไงเราไม่รู้อยู่แล้ว ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าปัจจุบันนี้หัวใจโสดค่ะ เมื่อมีคนถามว่าอยากรู้จะมีแฟนเมื่อไหร่ สาวหวายก็ตอบว่าเพิ่งโสดมาได้ 5 เดือนเอง ตอนนี้ขอศึกษาตัวเองก่อน ด้วยความที่เราไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมานานมากๆแล้ว ตอนนี้เราก็เลยอยากที่จะหาสิ่งที่ตัวเองรักหรือว่ากิจกรรมที่ชอบ ขอทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากๆก่อน ถึงจะยอมเปิดใจ แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ถ้าใครอยากเข้ามาคุยก็คุยได้เลยค่ะ